ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้าขวัญจะมารีวิวนะคะ รองพื้นงานผิวที่เหมาะสำหรับสาวๆนะคะวัย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ มาให้ฟังกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวแรกวันนี้นะคะก็คือท่าดา CHARLOTTE TILBURY นะคะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่โด่งดังมากๆของคุณป้า Charlotte ในฝั่งของอเมริกาเขานะคะ ปังปุริเย่มากคุณขาแล้วก็ราคาเขาน่าเอ็นดูไม่ได้แรงอะไรมากมายแต่พอเข้ามาไทยเท่านั้นแหละ แรงนิดนึงนะคะ อันนี้มีชื่อรุ่นว่า Light Wonder Youth Boosting Perfect Skin Foundation นะคะ สี่สิบมิลลิลิตร ถือว่ามาแบบไม่น้อยนะคะ ความ packaging นางเนี่ยคือภาพลักษณ์โดยรวมมาดูสวย แต่ถ้าเจาะลึกรายละเอียดจริงๆก็คืออีลองกองแกงมากเลยนะคะ อันนี้เป็นพลาสติกนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพลาสติก แต่ก็จะมีแอบมีความแบบอ่า CHARLOTTE TILBURY เบาๆนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ โดยรวมตัวนี้นะคะ ถ้าให้พูดถึงการปกปิดบอกเลยว่า pigment สีเข้มมากๆแน่นนะคะ แต่เบาบางมาก คือเป็นงานผิวที่แบบสบายคุณทาแค่ layer เดียวก็สามารถปกปิดตามจุดด่างดำต่างๆได้แล้วนะคะ แต่แนะนำว่าไม่ควรจะ สอง หรือสาม layer สอง ยังพอได้นะ แต่พอสาม layer ปุ๊บอะมันจะดูเป็น cakey นิดๆ เพราะด้วยความที่เขาไม่ได้ matte เขาจะมีความ glow เปล่งประกายเงางามนะคะ อันนี้ป้าขวัญรู้สึกว่าเขาเป็นรองพื้นที่เหมาะกับการเป็นแบบ เป็นลูกคุณหนูที่ทำงานในห้องแอร์ ไม่ควรจะแบบเป็นตรากตรำข้างนอกอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะคะสำหรับตัวนี้ ฉะนั้นใครที่ทำงาน outdoor นะคะ แล้วเป็นคนผิวแห้งก็เถอะเลี่ยงได้เลี่ยง แต่ถ้าหากว่าคุณจะต้องไปเดินในห้องแอร์แบบว่าไปเซ็นทรัลเอมบาซีสวยๆ แบบแต่งหน้าแบบเบาๆ เดินห้างแบบให้ดูแบบว่าเอาดูผิวเรียบเนียน อันนี้ตอบโจทย์จริงๆ ลูกคุณหนูเบามาก pigment โคตรแน่น